ตัวตีนผีที่ติดไปกับรุ่น bernette Sew and Go นะคะ จะเป็นตัวตีนผีติดซิปธรรมดานะคะ ซึ่งจะไม่ใช่ตัวตีนผีติดซิปซ่อน ตีนผีติดซิปซ่อนนะคะ เราต้องใช้อีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือตัวตีนผีซิปซ่อนที่เราต้องซื้อเป็นอะไหล่เสริม หรือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมของตัวจักรค่ะ ตีนผีติดซิปธรรมดานะคะ จะมีทั้งสองฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งด้านขวานะคะ แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายนะคะ ทำไมถึงต้องมีสองฝั่งนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ หลักการเดียวกับตัวซิปเราเลยค่ะเห็นซิปไหมคะ ซิปมันยังมีทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะคะ ตีนผีก็เลยต้องมีสองฝั่งเหมือนกันค่ะ วิธีการใส่ตีนผีของตัวตีนผีติดซิปธรรมดานะคะ ถ้าเราใส่ตีนผีด้านขวา ซิปที่เราเย็บนะคะ ต้องเป็นด้านซ้าย แต่ถ้าเราใส่ตีนผีด้านซ้าย ซิปที่เย็บก็จะต้องเป็นด้านขวาค่ะ การติดซิปที่ถูกวิธีก็คือต้องเอาตัวซิปไปติดกับตัวชิ้นงานด้วยวิธีการเนานะคะ หรือวิธีการกัดเข็มหมุดให้ตัวซิปกับตัวชิ้นงานยึดติดกันก่อน แล้วลองรูดนะคะ ฟันซิปว่าตัวที่เราใส่อะค่ะ ซิปด้านหนึ่งไม่สูงหรือไม่ต่ำนะคะ จนเกินไป ไม่นั้นเวลาเรารูดอะค่ะ ซิปเนี่ยฟันไม่เสมอกันมันรูดไม่ได้นะคะ วางตัวตีนผีด้านขวากับซิปด้านซ้ายแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วแนะนำให้เราใช้วงล้อหมุนเข็ม ให้เข็มลงไปยึดติดกับผ้าไว้แบบนี้ก่อนค่ะ ลายที่เราใช้สำหรับการติดซิปนะคะ แนะนำเป็นลายเส้นตรง ความถี่ห่างนะคะ ใช้ประมาณ สองจุดห้า ความตึงด้ายใช้ประมาณเลขสี่ปกติได้เลยค่ะ สังเกตง่ายๆเลยค่ะว่าเวลาเราเริ่มเย็บซิป ทำไมถึงชอบย้ำอยู่กับที่ตอนเริ่มต้น เพราะถ้าเรามองดีๆนะคะ เราจะเห็นเลยค่ะว่าฟันจากด้านเนี้ยมันไม่ได้โดนเนื้อผ้า ฉะนั้นเนี่ยการส่งผ้าก็จะทำให้ส่งอะค่ะได้น้อยลงกว่าปกตินิดนึง วิธีการช่วยง่ายๆเลยค่ะ ให้เราจับหางด้ายนะคะ สองเส้นด้านหลังไว้ แล้วก็ดึงนะคะ ตอนเริ่มต้นเย็บนิดนึง แต่ไม่ต้องดึงเยอะนะคะ แค่ช่วยประคองเฉยๆ เหยียบมาสักประมาณหนึ่งเซนแล้วก็หยุดจับก่อนนะคะ เสร็จแล้วใช้ปุ่มย้ำเดินหน้าถอยหลัง เอามือนะคะ จับหางด้าย พอเลยตำแหน่งของตัวเริ่มต้นของเย็บแล้วปล่อยหางด้ายด้านหลังได้เลยค่ะ แล้วเอามือมาประคองด้านหน้านะคะ พอเราเย็บมาถึงช่วงตรงกลางของตัวซิปนะคะ เราจะเห็นว่าตีนผีมาเจอกับหัวซิปตรงนี้ค่ะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ ให้เราหมุนเข็มให้ต่ำลงไป ให้ปลายเข็มจิ้มลงไปในผ้านิดนึงค่ะ สังเกตนะคะ ตัวก้านน็อตที่เอาไว้ตรงนี้นะคะ อย่าให้ต่ำลงไปเยอะเกินนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราใช้ตัวก้านยกตีนผีขึ้น แล้วเลื่อนตัวหัวซิป ขึ้นไปแทนค่ะ ค่อยๆขยับผ้าได้นะคะ เพื่อให้เราเลื่อนหัวซิปขึ้นไปได้ง่ายที่สุดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราหันตัวชิ้นงานกลับมานะคะ ให้ตรงกับตำแหน่งเดิมที่เราเย็บเมื่อกี้ แล้วก็เอาตีนผีลงเหมือนเดิมค่ะ เราก็เย็บต่อไปนะคะ ข้อดีของตีนผีติดซิป เราสังเกตไหมคะว่าเหล็กด้านข้างของตัวตีนผีติดซิป มันสามารถแนบกับฟันซิปได้เยอะที่สุดเลยค่ะ และไม่สามารถที่จะปีนขึ้นมาบนฟันซิปได้ด้วยค่ะ ตัวตีนผีมันจะโดนเหล็กของตัวซิปด้านล่างตรงนี้ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ ยกตีนผีขึ้นนิดหน่อย ให้เลยกับตัวเหล็กตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมย้ำตะเข็บข้างหนึ่งเสร็จแล้วค่ะ เราเย็บซิปด้านซ้ายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเย็บซิปด้านขวากันต่อเลยค่ะ อันดับแรกสิ่งที่ต้องทำก็คือ ต้องเปลี่ยนตัวตีนผีให้มาอยู่ด้านซ้ายก่อนเลยค่ะ ใช้ตำแหน่งของความถี่ห่างนะคะ ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะคะ ยังไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ เราได้ไปนะคะ ไว้ด้านหลังเหมือนเดิมทั้งสองเส้น ใส่ฟันซิปด้านขวาเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมหมุนเข็มให้ต่ำลงไปค่ะ แล้วอย่าลืมจับหางด้ายด้านหลังเหมือนเดิม สองเส้นนะคะ แล้วก็ดึงไปมาด้านหลังนิดนึงค่ะ เย็บมาหนึ่งเส้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วหยุดใช้ปุ่มย้ำตะเข็บให้แข็งแรงก่อนค่ะ แล้วก็เอามือเรานะคะ ไปจับหางด้ายด้านหลัง เลยตำแหน่งตอนเริ่มต้นก็ปล่อยมือได้เลยนะคะ แล้วก็มาจับด้านหน้าแทนค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เจอหัวซิปอีกไหมคะ ทำวิธีเดิมเลยค่ะ เราก็จะเย็บซิปทั้งสองด้านเสร็จแล้วค่ะ